กีอย่ากัดอ,ะอ,ะ,อะอย่าก,กัดห้ามกัดกี้ห้ามกัดเนี่ยบุิยกลองไงล่ะกี้ชอบไหมบุ๊ยิฮิชวิชอบ <ś c oughs> เลยเฮ้เลย <ś c oughs> อุ๊ยเป็นทำออะไรอะ่ะอืม ตะกี้มามาอ,มอุ้ยทำา่าไรโอ้เอ้าอ้อ้กี้หแ่กัดหรือจะกัดหรือมาสิมาสิอุ้ย Lo ni krom. Saya tak mera. Dia ni. Ah, kau kau makan. Hei, kau ma Oh, oh, iya. Siapa อ่าเงียบมานี่โอ้ยมีความชัดมีเงียบมากเลยสิอืม <c oughs> เดี๋ยวจะปปรหัวนะครับอืมนี่เงียบมากเลยสิ <c oughs> Nó kì Đây, gặp Nó khép Ui Nó Bên này Thôi ơi, lâu phò rồi Nó Mệt bay cái này Ờ Nó kì, thải sức Nó kì hào 阿基，好。阿基，哎呀，我老人家，呼。